โอ้ยมาแล้วฝนแรกของปีพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 7 พฤศจิกา 2567ฝนแรกของปีมาเพิ่งตกแห้งขนาดลมก็แห้งค่ะพี่น้อง เป็นตาย่านครับโอ้ ยโอ้ยอย่ามาอย่ามาลมมาเนี่ยโอ้ยสายไหมยุดสายปิวข้างในนั่นน่ะ ตายแล้วพี่น้องเอ้ยเปียกห่วงเถอะเนาะ ตกแห้งหลายเด้อตกแห้งๆแต่ว่าจะมีลมหลายเด้อ พาพี่ลุ้นเลย อีพ่ออีแม่เอ้ยซอยลูกซอยหลานไอ้เจ้ตกแห้งหลายอย่าล้มแห้งหลาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยมือฟ้ามาดุนมาเลยฝน ก็แห้งล้มก็หลายแต่พี่น้องเบิ่งพุ่นนะโอ้ยโอ้ยผาเข้ามาในบ้านมาแล้วพี่ ตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ็ดจังไหนเนาะมาเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยอย่ามีบ้านผู้ใดเป็นอย่างเด้อ อย่ามีบ้านผู้ใดเป็นอย่างเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยโอ้ยลมแหน่ลมพี่น้องลมคักลมแน่แท้โอ้ยโอ้ยตาย ตายว่าแบบนั้นจะว่าเห็นปลายไม้อยู่ใส่ปิวเบิ้ลผมนึง โอ้ยลมแห้งหลายกะย่านพี่น้อง เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ฮ้อนหลายจนว่าบอกว่าให้ฝนตกแน่เถิดฝนตกแน่เถิดว่าซั่นว่า ก็บ่คิดว่าสิลมไหลอย่างปานนี้ลมแห้งอย่างปานนี้เนาะเบิ่งเนี่ยขนาดพี่น้อง โอ้ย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  พัดเข้ามาในบ้านเบิดแล้วโอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งต้นคูนดีเนี่ยมันลมมาทั้งทิศ ทั้งทิศไม้ที่มีบ้านเดียวมันมีต้นคูนอยู่บ้านตรงข้ามบังทางลมไว้พอดีแต่พี่น้อง แต่ว่าบ้านผู้อื่นเพิ่นที่บ่มีทางต้นไม้บังทางลมมันสิบัดเนี่ย สิเป็นจังไดเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอาละเอาละเด้อ เอาละพี่น้องเอ้ยพายุเข้าคักๆในภาคอีสานเนี่ยจังหวัดขอนแก่นชุมแพ อู้ สะอ่อนฝนกับสะอ่อนพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ปี67มานี่ครั้งแรกเลยนี่จากที่ฝนตกอยู่บ้านแหววเนี่ยเนาะอำเภอชุมแพบ้านยอดห้วยหมู่8ตำบลหนองไผ่เนี่ยครั้งแรกที่ตกคักๆฝนแรกของปีก็ว่าได้เมื่อคืนนี่ว่า บ่ตกก็ตกอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่า ตกน้อยๆตกค้อนดินไล่นี่ล่ะ แต่ว่าเมื่อนี่ช่วงนี้ก็สิประมาณ ช่วงบ่ายโมงนี่ละมั้งเนี่ย มาทั้งหาฝนมาทั้งหาลมเลย โอ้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 อย่าเป็นอย่างคันเด้อ ปู่ย่าเอ้ย เบิ่งลูกบ้านเจ้าเด้อบัดเนี่ย เป่าลมออกไปเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยให้มีแต่ฝนเด้อ โอ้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  ตายแล้วพี่น้องเอ้ยโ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 อ้ย สาวสาวเอาละพ่อเอ้ยเอาละพาพี่ลุ้นเอ้ย ปู่เอ้ยย่าเอ้ยห้ามล้มไปเด้อลูกหลานย่านหลาย ตาย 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 นี่ลมมาทิศทางนี่จ้ะพี่น้องนี่ มันสิมีต้นคูนบังบ้านเดียวไว้อยู่นี่ครับ ไคแน่ บ้านกะหมู่คนในหมู่บ้านส่วนมากก็มีตั้งแต่บ้านเก่าแหมจ้ะพี่น้อง บ้านเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่โบราณโบราณน่ะเนาะ เป็นบ้านไม้ ห่าตะปู ห่าสังกะสีหยังมันผุมันก่อนแล้วก็ คันลมมาแฮงปานนี้ก็เป็นห่วงกัน คือว่าหั่นล่ะ มันบ่แม่นบ้านปูนที่เพิ่นสร้างใหม่ๆน่ะนะ มันเป็นบ้านที่ส่วนมากก็สิสร้างโดนแล้วนั่นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝน โอ้ย อย่าเป็นหยังเด้อปู่ย่าเอ้ย เบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อ เอาเบยออกแล้วล่ะ บัดนี้ก็ไคแน่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย วันใดนั่นแหม จนว่าเป็นตาย้านห้วย สังกะสีบ้านพ่อใหญ่รองคือปิวเวิบปิวเวิบเนาะบัดนี้ ตาย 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 พี่น้อง โอ้ย เอาไว้ส่ำนี้ละก่อนจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ลมก็เริ่มค่อยลงแล้วล่ะ ฝนก็เริ่มค่อยลงแล้วล่ะพี่น้องจ๋า แดดก็สว่างออกหน่อยนึงแล้วเนาะ ว่างใดนั่นมืดฟ้ามัวดินคักกะด้อไว้จนว่าเป็นตาย้านไว้จ้ะ เอา จังใดก็ฝากปู่ย่าประจำหมู่บ้านนี่ล่ะเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เพิ่นดูแลปกปักรักษาลูกบ้าน ให้เพิ่นดูแลปกปักรักษาลูกหลานเด้อ ดีแน่แต่ว่าบ่มีบักเห็บจ้ะพี่น้อง โอ้ย ไคแน่ลดลงแล้ว ว่าน่ะเห็นที่จนว่าหัวใจสั่นย้านหลาย ลมแฮงคักลมแฮงแน่เว้ย ย้านบ่ล่ะ ย้านบ่ <laughs> ยายเฒ่าย้าน จนว่าเขามานั่งอยู่ทางในพี่น้องเอ้ย ลมเป็นตาย้านคัก เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อจ้ะเด้อ เนี่ย ว่ามันสิเซายังสิมาตกใหม่อยู่ แต่ก็คือสิบ่แฮงเท่าใดดอกมั้งเนี่ย เพราะว่าฟ้ามันเบยแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย หัวใจสิวาย หัวใจสิลาดสิปูด หัวใจสิหลุดสิขาด ตกไปอยู่โป้ตีนพุ้นบ้างแน่นั่นน่ะ โอ้ย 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 ไปซะเด้อพ่อเอ้ย ไปซะเด้อ พัดไปทางอื่นเด้อ